ระหว่างการประชุมสมัชชาแห่งชาติเมื่อเร็วๆนี้ครับ ท่านบุญเหลือ สินไซวรวงศ์ผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติลาว ได้หารือเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูง และความท้าทายต่างๆ ที่มีเพียงสปป.ลาว ที่ต้องเผชิญ เนื่องจากประเทศต้องพึ่งพาการนำเข้าอย่างมาก คิดเป็นร้อยละ 70-80% ของสินค้าในประเทศ และได้เสนอมาตรการที่เข้มข้นต่อรัฐสภาครับ โดยเรียกร้องให้จำกัดการนำเข้าสินค้าที่ฟุ่มเฟือยต่างๆ อย่างเข้มงวด ซึ่งเป็นกลยุทธ์หลักในการต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อในประเทศ อีกทั้งยังเน้นย้ำครับว่าวิธีดั้งเดิมในการจัดการกับภาวะเงินเฟ้อโดยรวมอาจใช้ไม่ได้ผลอย่างสมบูรณ์ในสปป.ลาว เนื่องจากการขาดดุลของการค้าของประเทศที่มีเพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งนี้ครับผู้ว่าการได้เสนอมาตรการเชิงรุกเพื่อลดการนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือย การกำหนดโควต้านำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือยถูกนำมาใช้เพื่อลดปริมาณการนำเข้าสินค้าเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ครับยังแนะนำให้เก็บภาษีสำหรับบรรดาสินค้าฟุ่มเฟือยให้สูงขึ้น เพื่อสกัดกั้นความต้องการในการบริโภคและลดแรงกดดันต่อปริมาณทุนสำรองเงินตราต่างประเทศ โดยเสริมครับว่าความเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างการนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือย อัตราแลกเปลี่ยน และอัตราเงินเฟ้อทำให้จำเป็นต้องมีการดำเนินการที่ตรงเป้าหมายและเฉพาะเจาะจง สุดท้ายนี้ครับเขาได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของข้อเสนอดังกล่าว โดยระบุครับว่าการจัดการกับภาวะเงินเฟ้อต้องใช้แนวทางที่ครอบคลุม โดยจัดการที่ต้นเหตุและส่งเสริมเสถียรภาพทางเศรษฐกิจสปป.ลาว มีเป้าหมายที่จะปกป้องเศรษฐกิจ รักษาเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยน และลดผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อในชีวิตประจำวันของประชาชน โดยการควบคุมการนำเข้าสินค้าฟุ่มเฟือย ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก AEC Connect